ตอนที่ 736 ชื่อตอนว่า ประสบความสำเร็จ พันธมิตรเหยียน เจียซิงเทียนเอ่ยชื่อเบาๆในปากของเขาดวงตาของเขาย้ายไปที่เซียวเหยียนข้างๆและหัวเราะ ชื่อนี้ก็ดี มีแนวโน้มว่าตำแหน่งของพันธมิตรเหยียนในอนาคตจะเหนือกว่านิกายเมฆหมอก หวังว่าจะมีที่นั่งสำหรับอาณาจักรเจียมา ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือในอนาคต เซียวเหยียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและตอบอย่างนุ่มนวลว่าข้าเซียวเหยียนจะพยายามทำให้ดีที่สุด ดังนั้นเนื่องจากพันธมิตรนี้ได้ก่อตั้งขึ้นเราจึงต้องการผู้นำที่จะเป็นผู้นำของทุกคน ฟ้ามายืนขึ้นและยิ้มในขณะที่เขาพูดดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของเจ้าหนูเซียวเหยียนอย่างแน่นอน มู่เฉิน นาลานเจียและคนอื่นๆรีบแสดงข้อตกลงหลังจากได้ยินคำพูดของฟาหมา หลังจากที่เซียวเหยียนใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการจัดตั้งกลุ่ม คนเหล่านี้จะไม่คิดอย่างไร้เดียงสาว่าเขาเป็นกลางตำแหน่งของหัวหน้าพันธมิตรถูกห่อหุ้มไว้อย่างเป็นธรรมชาติ แน่นอนจะไม่มีใครกล้าพูดต่อต้านในสถานการณ์แบบนี้อย่างโง่เขลา เซียวเหยียนยิ้มเมื่อเผชิญกับข้อตกลงนี้เขาไม่ได้จงใจทำขึ้น เพื่อปฏิเสธมันเขาลุกขึ้นและหัวเราะแทน พันธมิตรเหยียนไม่ได้เป็นของข้าเซียวเหยียนเพียงคนเดียว ความสำเร็จในอนาคตยังคงต้องพึ่งพาสมาชิกผู้ก่อตั้งทั้งหมดที่นั่งอยู่ที่นี่ เซียวเหยียนยิ้มและพยักหน้าเมื่อเห็นว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างที่เขาคาดไว้ เขาโบกมือและสาวรับใช้ที่อยู่ข้างๆก็เสิร์ฟไวน์ที่รินต่อหน้าทุกคน การก่อตัวของพันธมิตรในวันนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ มาดื่มให้กับพันธมิตรเหยียนกันเถิดเซียวติงยกถ้วยไวน์ขึ้นและหัวเราะ ทุกคนดื่มพร้อมกับเสียงหัวเราะ ฝ่ายที่ใหญ่ที่สุดภายในอาณาจักรเจียมาในที่สุดก็ได้ก่อตั้งขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะในห้องโถง บางทีในช่วงเวลาสั้นๆฝ่ายใหม่นี้อาจถูกกล่าวถึงโดยปากของทุกๆคนจากอาณาจักรเจียมา หลายคนคงรู้ว่าฝ่ายนี้จะเข้ามาแทนที่นิกายเมฆหมอก การแทนที่นี้จะเดินได้ไกลกว่าสำนักเมฆหมอกหรือไม่นั้นจะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้นำ ทุกคนจากกันไปหลังจากการสนทนาในห้องโถงเสร็จสิ้น บรรยากาศที่จริงจังของห้องโถงค่อยๆกลายเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เซียวเหยียนก็ถอนหายใจยาวเมื่อเห็นคนสุดท้ายออกจากห้องโถง เขานั่งบนเก้าอี้และถอนหายใจ ในที่สุดข้าก็จัดการเรื่องนี้ได้ ในอนาคตตระกูลเซียวของเราถือได้ว่ามีการป้องกันที่สร้างความมั่นใจมากขึ้น ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้าเจ้าสามารถบังคับพวกเขาให้เข้าร่วมได้ แต่เจ้าต้องการที่จะทำให้มันลำบาก นี้เจ้ากำลังมองหาความขมขื่นของเจ้าเองจริงๆ ราชินีเมดูซ่าที่เงียบๆมาจนถึงขณะนี้นางก็เหลือบมองเซียวเหยียนและพูดอย่างเย็นชา เซียวเหยียนกรอกตาเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาขี้เกียจเกินกว่าจะกวนใจให้เหตุผลกับนาง ในหัวใจของหญิงสาวผู้ชั่วร้ายคนนี้ ความแข็งแกร่งนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อใดก็ตามพันธมิตรเหยียนเกี่ยวข้องกับกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด ในอาณาจักรหลังจากที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น ศักยภาพของมันนั้นไม่ธรรมดาในอนาคต ข้าจะทำให้เครือข่ายข้อมูลของพันธมิตรเหยียนกระจายไปทั่วทุกมุมของอาณาจักร ในเวลานั้นใครก็ตามที่ต่อต้านตระกูลเซียวของเราจะเข้ามาในหูของเรา แม้ว่า หอวิญญาณนั้นต้องการสัมผัสสมาชิกของตระกูลเซียวของเราอีกครั้ง แต่มันจะไม่ง่ายอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตอีกต่อไป เซียวติงเพิกเฉยต่อการโต้เถียงระหว่างเซียวเหยียน และราชินีเมดูซ่าขณะที่เขาหัวเราะออกมาเบาๆและพูด พวกเราไม่ได้ให้อำนาจพวกเขามากเกินไปในพันธมิตรเหยียนนี้หรือ สภาผู้อาวุโสสามารถกำหนดเจตจำนงของหัวหน้าพันธมิตรได้ นี่อาจเป็นปัญหามากมายหากไม่ได้รับการจัดการที่ดีในอนาคต เซียวหลีขมวดคิ้วและให้ข้อมูลของเขา ใจเย็นๆข้าแค่ทำสิ่งนี้ เพื่อทำให้หัวใจของพวกเขามั่นคง เมื่อเวลาผ่านไปอีกครั้งและแนวคิดเกี่ยวกับกลุ่มของพวกเขาจางหายไปในใจ พวกเขาจะเริ่มให้ความสำคัญกับพันธมิตรเป็นอันดับแรก นอกจากนี้ข้าจะใช้กลยุทธ์บางอย่างเงียบๆเพื่อให้คนส่วนใหญ่ในสภาผู้อาวุโสของเรา ประกอบด้วยผู้คนจากตระกูลเซียวของเรา และผู้ที่สนับสนุนตระกูลเซียวของเรา ในอนาคตจะไม่มีใครขัดขวางการตัดสินใจของน้องชายคนที่สามอย่างแน่นอน เซียวติงข้อมือของเขากับขาของเขา และหัวเราะอย่างไม่ระมัดระวัง เซียวเหยียนยิ้มเขายืดเอวขี้เกียจและพูดว่า ตอนนี้พันธมิตรได้สำเร็จแล้ว ข้าจะมอบเรื่องต่อไปให้พี่ใหญ่ และพี่ชายคนที่สองเพื่อจัดการ ข้าไม่เก่งกับเรื่องนี้ เจ้าเด็กเหลือขอ เซียวติงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเขาเห็นว่าเซียวเหยียนเริ่มหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของเขาแล้ว ใช่แล้ว พี่ชายรองเจ้าพบส่วนผสมยาทั้งหมดที่ข้าให้เจ้ามองหาหรือยัง เซียวเหยียนดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่างในขณะที่เขาถาม ตระกูลมีเธอได้จัดการส่งรายชื่อส่วนผสมยาเหล่านี้ไปยังบ้านประมูลทั้งหมด พวกเขาได้รวบรวมส่วนผสมของยาทั้งหมดแล้ว แต่มีเพียง2 เม็ดเท่านั้นที่พอจะกลั่นได้ หากเจ้าล้มเหลวมีแนวโน้มว่า พวกเขาจะต้องใช้เวลา2 เดือนเพื่อรวบรวมส่วนผสมยาทั้งหมดต่อไป ผู้เฒ่าไหโปตงกล่าวว่าส่วนผสมยาเหล่านี้หายากเกินไป แม้แต่เผ่าตระกูลมีเทอร์ก็ไม่ได้เก็บพวกมันไว้มากมาย เซียวลีตกใจเมื่อได้ยินคำถามสายตาของเขากวาดมองไปที่เซียวติงโดยไม่ทิ้งร่องรอยในขณะที่เขาตอบทันที2 เม็ดเท่านั้นเองหรือ มันควรจะเพียงพอที่จะกลั่น1 เม็ดเจ้าควรส่งส่วนผสมสมุนไพรไปที่ห้องของข้าในภายหลัง เซียวเหยียนลังเลอยู่ครู่หนึ่งส่วนผสมยา2 ชุดมีความเสี่ยงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามชีวิตเล็กๆที่เซียวหลีทิ้งไปในปัจจุบันไม่อนุญาตให้เขาล่าช้าอีกต่อไป ดังนั้นเซียวเหยียนจึงเปิดปากตอบทันที เซียวหลีพยักหน้าเล็กน้อยไม่ต้องสงสัยเลยว่าหัวใจของเซียวติงถูกปลุกเร้าขึ้นมาเมื่อทั้งสองคนกำลังคุยกันเรื่องส่วนผสมยา ท้ายที่สุดมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเซียวเหยียน ที่จะปรับแต่งยาเม็ดตั้งแต่เขาเป็นนักปรุงยา ดังนั้นตาของพวกเขาจึงเหลือบมองใบหน้าอันเย็นชาของราชินีเมดูซ่าที่อยู่ข้างๆหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จเซียวติงมองเซียวลีทันทีก่อนที่จะผลักรถเข็นออกจากห้องโถง พวกเขามองเซียวเหยียน เซียวเหยียนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเห็นการกระทำของทั้งสองคน เซียวเหยียนจ้องไปที่ราชินีเมดูซ่าทันที หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาพูดเบาๆว่าขอบคุณมาก คำขอบคุณนี้เป็นเรื่องปกติเพราะนางเต็มใจที่จะมายึดป้อมปราการให้เขา ราชินีเมดูซ่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าเขาต้องการยับยั้งและเขย่าเพื่อนเก่าเหล่านั้น อย่างไรก็ตามตัวละครของนางเย็นชาเกินไป เซียวเหยียนก็พร้อมที่จะถูกปฏิเสธเมื่อเขาเชิญนางให้ช่วย เขาไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะเห็นด้วยอย่างเฉียบขาด ข้าแค่อยากจะมาและข้า แต่น่าเสียดายที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ข้าหวังไว้ ราชินีเมดูซ่าเพียงตอบกลับอย่างแผ่วเบาเมื่อเผชิญกับคำขอบคุณของเซียวเหยียน อย่างไรก็ตามแม้นางอาจสัมผัสได้ว่ารูม่านตาที่เย็นเยือกของนางก็ดูอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยในขณะนี้ เซียวเหยียนเย่าหวานที่เจ้าให้ข้าได้เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้อาการบาดเจ็บของเจ้าหายดีแล้ว เจ้าควรรีบไปปรับแต่งให้มากกว่านี้จือเหยียนที่ตามข้างราชินีเมดูซ่าก็พูดทันที เซียวเหยียนยิ้มในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าและลูบหัวของจือเหยียนเบาๆเขาเห็นด้วยด้วยรอยยิ้มจางๆเอาละอีกสักครู่ข้าจะขัดเกลาเจ้า เจ้าควรทำเร็วจะช้าไม่ได้ ข้าสัมผัสได้ว่าข้าดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งและต้องการพลังงานจำนวนมาก มิฉะนั้นข้ากำลังจะเข้าสู่สภาพที่แย่มากจือเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยของนาง นับตั้งแต่ที่นางสกัดกั้นการระเบิดนั้นจากผู้พิทักษ์วูบนภูเขาของนิกายเมฆหมอก นางก็เริ่มรู้สึกแปลกๆดังนั้นนางจึงต้องการพลังงานจำนวนมากอย่างกระวนกระวายใจ เซียวเหยียนและราชินีเมดูซ่าตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ดวงตาของพวกเขาเผยให้เห็นประกายระยิบระยับในทันทีเมื่อพวกเขามองไปที่จือเหยียน ครู่ต่อมาพวกเขาได้แลกเปลี่ยนสายตากันและพูดด้วยความประหลาดใจว่า ดูเหมือนว่านางกำลังจะก้าวไประดับข้างหน้าใช่ไหม เซียวเหยียนรำพึงอยู่ครู่หนึ่งจือเหยียนอยู่ที่ชั้นเรียนระดับกษัตริย์ เมื่อเขาพบนางครั้งแรกในสถาบันการศึกษาในตอนนั้น ตามระดับของสัตว์อสูรมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับสัตว์อสูรอันดับที่5ที่จะก้าวไปข้างหน้าหลังจากกินสมบัติทางธรรมชาติมากมาย ความก้าวหน้าของสัตว์อสูรจะต้องการพลังงานจำนวนมากผิดปกติ ดังนั้นสัตว์อสูรธรรมดาที่ก้าวหน้าจะพบสมบัติทางธรรมชาติหลายประเภทก่อน อย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้ได้กินสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนมาหลายปีแล้ว และตอนนี้ก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าพลังงานที่นางต้องการเพื่อความก้าวหน้านั้นมหาศาลจริงๆ ข้าไม่รู้จริงๆว่านางเป็นคนแบบไหน น้ำเสียงของราชินีเมดูซ่าก็แปลกใจเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นสัตว์อสูรต้องใช้พลังงานจำนวนมากเพื่อก้าวไประดับข้างหน้า โดยปกติแล้วยิ่งต้องใช้พลังงานมากเท่าไหร่ในระหว่างการพัฒนา สัตว์อสูรก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามคนอย่างจือเหยียนดูเหมือนจะต้องการมากจนเกินไปเล็กน้อย เจ้าสามารถมั่นใจได้ว่าข้าจะช่วยให้นางได้รับมันไม่ว่านางจะต้องใช้พลังงานมากเพียงใด เจ้าหนูน้อยตามข้ามาและวิ่งออกจากสถาบันการศึกษา ข้าไม่อนุญาตให้นางได้รับบาดเจ็บมิฉะนั้นข้าจะมีปัญหาในการคิดบัญชีกับผู้อาวุโสสู้ฉินในอนาคต เซียวเหยียนบีบใบหน้าเล็กๆที่เหมือนหยกของจือเหยียน เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นท่าทางน่ารักของนางที่นางเหวี่ยงหน้าซ้ำๆเพื่อหลีกเลี่ยงมือของเซียวเหยียน ราชินีเมดูซ่าก็ตกใจเช่นกันเมื่อนางเห็นความอ่อนโยนที่เซียวเหยียนแสดงออกในขณะนี้ นางพูดอย่างแผ่วเบาทันทีว่าเจ้าตัวน้อยคนนี้อยู่ใกล้ข้ามากข้าจะไม่เห็นด้วยแม้ว่าเจ้าจะปล่อยให้นางได้รับบาดเจ็บ เซียวเหยียนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเห็นราชินีเมดูซ่าดูเหมือนจะปกป้องเด็ก ดูเหมือนเขาจะนึกอะไรบางอย่างได้ในขณะที่เขาลืมตาขึ้นและมองดูราชินีเมดูซ่า เขาพูดเบาๆว่าข้อตกลง1 ปีของเรากำลังจะมาถึงหลังจาก 1 ถึง 2 เดือน มือของราชินีเมดูซ่าที่ช่วยหวีผมสีม่วงของจือเหยียนหยุดนิ่ง ใบหน้าที่สวยงามของราชินีเมดูซ่าซึ่งแสดงสัญญาณของความอ่อนโยนก่อนหน้านี้ ค่อยๆกลายเป็นเย็นเยือกดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อันน่าหลงใหลเหลือบมองที่เซียวเหยียน เสียงของนางไม่แยแสขณะที่นางพูดว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้าจะเป็นคนแรกที่ตายในมือของข้าอย่างแน่นอน เมื่อข้ากินยาฟื้นฟูจิตวิญญาณ หรือเจ้าคิดว่าปัจจุบันเจ้าสามารถต่อสู้กับข้าได้ ราชินีเมดูซ่าพูดออกมาอย่างเย็นชา เซียวเหยียนหัวเราะอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้ารู้เรื่องนี้โดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามมีข้อตกลง และข้าจะไม่ทำผิดข้อตกลงแน่นอน นอกจากนี้จากวิธีการที่เจ้ารวบรวมส่วนผสมยาจากทุกที่ ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังตั้งตารอมันจริงๆอย่าบอกนะว่าข้าสามารถเพิกเฉยได้จริงเหรอ ดวงตาของราชินีเมดูซ่าเย็นชาเมื่อนางเหลือบมองเซียวเหยียน นางดึงมือเล็กๆของจือเหยียนทันทีและหันร่างของนางแล้วเดินออกจากห้องโถง เมื่อนางไปถึงประตู นางหยุดฝีเท้าของนางและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ส่วนผสมทางการแพทย์เหล่านั้นถูกจือเหยียนกินไปทั้งหมดแล้ว หากเจ้ากังวลในการปรับแต่งส่วนผสมของยาจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอีกต่อไป บอกข้าได้นะ แล้วข้าจะโจมตีเจ้าให้ตาย แน่นอนอย่าคิดว่าข้าราชินีคนนี้จะเปลี่ยนใจ ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักหน่อย สายตาที่ตะลึงงันปรากฏขึ้นในดวงตาของเซียวเหยียนหลังจากที่เขาได้ยินราชินีเมดูซ่าโยนคำพูดเหล่านี้ออกมาก่อนจะออกจากห้องโถง สีหน้าแปลกๆปกคลุมใบหน้าของเซียวเหยียน ผู้หญิงคนนี้ช่างดุร้ายจริงๆ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 736 ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ